ก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องถามถึงตัวคุณกิตติศักดิ์ก่อน ว่าคุณกิตติศักดิ์เนี่ยอยากให้คุณช่อขยายความอธิบายนิดนึงว่าคุณกิตติศักดิ์เป็นใครมาจากไหนแล้วทำไมทางคณะก้าวหน้าถึงเลือกคุณกิตติศักดิ์มาลงชิงตำแหน่งฮะ
ค่ะคุณกิตติศักดิ์เนี่ยชื่ออาจจะใหม่สำหรับประชาชนคนธรรมดาทั่วไปนะคะเปิดตัววันนี้ก็หลายๆคนเพิ่งจะเคยได้ยินชื่อแต่ว่าสำหรับเราตั้งแต่สมัยพรรคอนาคตใหม่เนี่ยคุณกิตติศักดิ์เป็นคนที่ทำงานร่วมกับทีมอนาคตใหม่พัทยามาตั้งแต่แรกนะคะคือเดินเข้ามาสมัครสมาชิกโดยก็เหมือนกับสมาชิกพรรคอนาคตใหม่และคนที่ทำงานอาสาร่วมกับอนาคตใหม่ที่อยู่ทั่วประเทศก็คือเห็นในข่าวในสื่อในโซเชียลมีเดียแล้วก็เดินมาเลยบอกว่าผมอยากร่วมงานด้วยแล้วก็ไม่ได้เรียกว่าเรียกร้องตำแหน่งผลประโยชน์อะไรก็คือทำด้วยใจรักเพราะว่ามีอุดมการณ์แบบเดียวกันอยากเห็นบ้านเมืองก้าวไปข้างหน้าคุณบ๊อบเนี่ยก็ทำงานร่วมกันกับเราทำงานอาสามาตั้งแต่สมัยอนาคตใหม่อนาคตใหม่ถูกยุบไปคุณบ๊อบก็ยังทำงานต่อเนื่องกับทีมพัทยานะคะแล้วก็มีคือจริงๆคุณบ๊อบเนี่ยเป็นนักธุรกิจเนาะเพราะฉะนั้นก็ถึงถึงแม้ว่าจะมีความสนใจในทางการเมืองเนี่ยแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้อยากจะเข้ามามีตำแหน่งที่ทางการเมืองอะไรจนกระทั่งจังหวะที่จะมีการเลือกตั้งนายกพัทยาเนี่ยนะคะคือมันเป็นช่วงเวลาพอดีกับที่เป็นสองปีที่พัทยาเนี่ยเรียกว่านรกทั้งเป็น
อืม ครับ อืม
เพราะว่าเป็นปีที่โควิดใช่ไหมคะแล้วก็เศรษฐกิจพังทลาย
โอ้กระทบหนัก
ภาคท่องเที่ยวบริการไปหมดคือ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ หาย Walking Street นี่กลายเป็นเมืองร้างนะคะ
อืม
พัทยาเนี่ยได้รับผลกระทบหนักก็คุณบ๊อบก็เกิดแรงบันดาลใจว่ามันสะสมมาจนถึงจุดที่รู้สึกว่าทำงานอาสากับกับกลุ่มองค์กรทางการเมืองเนี่ยไม่พอแล้วรู้สึกว่าเอออยากจะอาสาเป็นนายกพัทยานะคะก็ประจวบเหมาะกับเราก็ต้องต้องการหาคนที่มีเรียกว่ามีสเปคแบบนี้แหละเราไม่เชื่อเรื่องการต้องเป็นคนที่รวยร่ำรวยเงินทองใหญ่โตหรือว่ามีประสบการณ์โชคโชนอะไรมาทางการเมืองนะคะเพราะว่าถ้าพูดถึงประสบการณ์เนี่ยชอบพูดตรงๆว่ายี่สิบปีที่ผ่านมาพัทยาไม่ได้มีนายกที่อ่อนประสบการณ์เลยนะคะเป็นนายกที่มีประสบการณ์ทางการเมืองโชคโชนมากที่สุดคนหนึ่งของประเทศไทยถูกไหมคะเป็นตระกูลการเมืองเป็นผู้ที่คร่ำหวอดในวงการการเมืองแต่ถามว่าประสบการณ์ของนักการเมืองที่ปกครองพัทยาตลอด
อืม ครับ อืม
ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาให้อะไรกับประชาชนบ้างเพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อถึงการเลือกตั้งครั้งแรกในรอบ
อืม
สิบ ปีคณะก้าวหน้าเชื่อว่าเราต้องการเสนอตัวเลือกที่แตกต่างนะคะความต้องการของเราในนามคณะก้าวหน้าที่เฟ้นหาผู้สมัครกับความต้องการของคุณบ๊อบที่ทำงานกับเรามานานแล้วรู้สึกเหลือทนแล้วกับสองปีที่ผ่านมามันก็เลยมาบรรจบกันตรงที่ว่าคุณบ๊อบเนี่ย
ครับ อืม
อยากทำงานการเมืองที่ที่ได้มาบริหารเองแล้วมันมันไม่ไหวแล้วมันสภาพมันเฮงซวยถึงที่สุดนะคะส่วนคณะก้าวหน้าเองก็รู้สึกว่าเออเราก็อยากได้คนแบบนี้แหละที่
อา ครับ อืม
อายุกำลังดีคือเพราะว่าอายุก็ต้องมันมี ขีดจำกัดด้านอายุอยู่ ยี่สิบ กว่าก็ลงเป็นนายกไม่ได้ใช่ไหมคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณบ๊อบมีอายุ สี่สิบ สี่สิบ กว่าๆนะคะก็อายุกำลังพอเหมาะมีประสบการณ์ผ่านทั้งการทำงานกับภาคเอกชนระดับโลกอย่างธนาคาร
อืม
Standard Chartered นะคะทำงานกับธนาคารไทยแล้วก็บริษัทประกันชีวิตขนาดใหญ่ของไทยเนี่ยมาเอ่อมาก่อนนะคะแล้วก็ออกมาทำธุรกิจของตัวเองแล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินการธนาคารเป็นผู้ประกอบการธุรกิจซึ่งก็เป็นหนึ่งในคนที่ได้รับผลกระทบจากสภาพพังทลายของเศรษฐกิจไทยตลอดสองปีที่ผ่านมา
อืม
เป็นคนที่บ้านน้ำท่วมเหมือนกับคนพัทยาจำนวนมากนะคะใครที่ไม่ได้ไม่ได้อยู่พัทยาได้แต่มาเที่ยวเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าพัทยาเนี่ยก็คือ
ครับ น้ำท่วม
น้ำท่วมระดับเดียวกับกรุงเทพอะค่ะคือแบบตกสองชั่วโมงก็ท่วมเลยนะคะรถติดก็เหมือนกรุงเทพแล้วก็
ใช่ อา ครับ
มีปัญหาหลายๆอย่างที่เหมือนกับกรุงเทพนะคะก็
อืม ๆ
ถ้าสรุปว่าง่ายๆคุณบ๊อบเป็นใครคุณบ๊อบคือคนที่เดินร่วมกับอนาคตใหม่มาตั้งแต่วันแรกและอยู่มาจนถึงวันนี้และมีความต้องการมุ่งมั่นอย่างแรงกล้า
อืม
เจ็บปวดมาพอแล้วกับความเหลวแหลกของการไร้ประสิทธิภาพในการบริหารงานของพัทยาเราเชื่อว่างบประมาณ สองพัน ล้านบาทต่อปีของพัทยาพัทยางบปีละ สองพัน ล้านนะคะสามารถที่จะทำให้คุณภาพชีวิตของของคนพัทยาเนี่ยดีกว่านี้ได้
ครับ ครับ ถ้าอย่างนั้นแล้วหลังจากวันนี้เป็นต้นไปที่เราได้เปิดตัวคุณบ๊อบกิตติศักดิ์แล้วเนี่ย โอเคแหละ อาจจะเป็นชื่อใหม่หน้าใหม่สำหรับชาวพัทยาหรือว่าชาวชลบุรี หลังจากนี้ต้องลงพื้นที่หาเสียงอย่างหนักเลยไหมฮะ ในการที่จะแนะนำตัว จะมีกลวิธีหรือว่ากลยุทธ์อะไรหลังจากนี้ไหมฮะ
แน่นอนค่ะเอ่อพอบทจะเลือกตั้งขึ้นมาก็เลือกกันปุบปับเลยนะคะก่อนหน้านี้ก็จะเลือกจะไม่เลือกจะยุบสภาจะเลือกตั้งใหญ่ก่อนหรือเปล่าอะไรต่างๆพอบทจะเลือกปุ๊บก็เคาะออกมาวันนี้เป็นวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมนะคะซึ่งเอ่อยี่สิบสองพฤษภาคมคุณออฟคุ้นไหมคะว่าเป็นวันอะไร
เออ ครับ
เป็นวันครบรอบอะไร
วันครบรอบ
รัฐประหารสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
<chuckles> รัฐประหาร
นะคะ
ครับ
ยี่สิบสองพฤษภาคมเนี่ยคือคงเป็นด้วยความบังเอิญนะคงไม่ใช่ความตั้งใจแต่ว่ามันประจวบเหมาะจริงๆที่
อืม
กกต.ได้กำหนดให้วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมเป็นวันเลือกตั้งทั้งกรุงเทพและพัทยาซึ่งโดยปกติก็ดูจะไม่เกี่ยวกันในความเป็นจริงคือเกี่ยวค่ะทั้งกรุงเทพและพัทยาเนี่ย
ครับ
มีผู้ว่าและนายกที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งมายาวนาน แปด ปีก็คือเมื่อคสช.รัฐประหารปุ๊บสิ่งที่เขาทำเป็นสิ่งแรกๆก็คือปลดนายกท้องถิ่นรวมถึงผู้ว่าของกรุงเทพมหานครใช่ไหมคะแล้วก็ตั้งคนของตัวเองเนี่ยเข้ามานั่งแล้วก็อยู่ยาวกรุงเทพก็เป็นกรุงเทพคือคุณอัศวินใช่ไหมคะส่วนพัทยาเนี่ยก็มีการเปลี่ยนหลายคนนะคะแต่ว่าก็พูดง่ายๆว่าไม่มีการเลือกตั้งมาแล้วสิบปีแล้วก็นายกคนที่บริหารอยู่ในปัจจุบันเนี่ยก็คือไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชนแต่มาจากการแต่งตั้งของเผด็จการทหารเพราะฉะนั้นเอ่อเวลาน้อยก็จริงแต่เราคิดว่าการทำงานหนักของเราในช่วงสองเดือนที่เหลือเนี่ยนะคะมีนาเมษาพฤษภาเนี่ยเหลือประมาณสองเดือนเท่านั้นเองสองเดือนนิดๆนะคะ
อืม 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 ครับ
จะเป็นช่วงเวลาที่เข้มข้นแต่ไม่หนักใจก็ด้วยเหตุที่กล่าวมานี้นะคะว่าชอบคิดว่าในกรุงเทพมหานครคนกรุงเทพก็คงคันไม้คันมืออยากเลือกตั้งเช่นเดียวกันนะคะพัทยาเนี่ยก็คงจะไม่ต่างกันนั่นก็คือ
อืม ครับ
มันควรจะพอได้แล้วอะเออรอมานานแล้วก็พอดีกับว่าวันเลือกตั้งพอเหมาะพอเจาะเป็นวันที่ทำให้เราได้หวนรำลึกถึงวันที่เกิดการรัฐประหารขึ้นแล้วก็ทำให้เราเนี่ยไม่ได้เลือกผู้ว่าไม่ได้เลือกนายกกันยาวนานมาจนถึงวันนี้นะคะช่อคิดว่า
รอมานาน เออ ครับ ครับ อืม
การรณรงค์ของเราก็คงจะทำให้นอกจากเรื่องนโยบายเรื่องของวิสัยทัศน์ของนายกซึ่งวันนี้ก็มีการพูดถึงไปเยอะนะคะก็จะต้องเป็นเรื่องนี้แหละค่ะว่าอย่าลืมนะว่าการเลือกตั้ง
อืม
ยี่สิบสอง พฤษภาทั้งกรุงเทพทั้งพัทยาเนี่ยใกล้ๆกันนะคะ สำคัญมากด้วยเหตุนี้ก็คือเป็นเวลาแปดปีมาแล้วอะที่งบประมาณของกรุงเทพปีละ แปดหมื่น ล้านของพัทยาปีละ สองพัน ล้านถูกบริหารโดยคนที่เราไม่ได้เลือกมาเลย เพราะฉะนั้นในการเลือกตั้งครั้งนี้จึงเป็นการตัดสินแล้วก็ประกาศศักดาของประชาชนในฐานะผู้เสียภาษีว่าฉันต้องการให้ใครมาบริหารภาษีของฉันหลังจากที่เราถูกริดรอนสิทธิเสรีภาพไปโดยรัฐบาลเผด็จการทหาร
ครับ อืม ครับ ครับ คุณช่อครับ แต่ว่ามีบางกลุ่มนะครับ ที่เขาก็ออกมาปรามาสนะฮะว่า เอ๊ะ รอบนี้เนี่ย คณะก้าวหน้านี่จะชนะเหรอ ทั้งนั้นที่ก่อนหน้านี้เนี่ย ก็เพิ่งจะแพ้มาในการเลือกตั้งนายกอบจ.ชลบุรี เรื่องนี้เราคิดเห็นยังไงฮะ
ไม่อยากแข่งก็ยิ่งแพ้นะคะถ้าคิดว่ากลัวแพ้เนี่ยก็ให้กลับไปนอนอยู่บ้านนะคะแล้วคณะก้าวหน้าก็คงไม่ทำงานการเมืองมาจนถึงวันนี้พูดแบบนี้ไม่ใช่ว่าหยิ่งผยองอะไรนะคะแต่ว่า
อืม ครับ
เราเชื่ออยู่เสมอว่าการเลือกตั้งทุกๆการเลือกตั้งคือโอกาสของการเปลี่ยนแปลงลองคิดในฐานะประชาชนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งสิคะ
อืม
ถ้าคนที่อยู่ในสนามเลือกตั้งตอนนี้เนี่ยมีแต่กลุ่มคนเดิมๆที่เขาเชื่อมั่นว่าเขาจะชนะเนี่ย
อืม
แล้วคนที่เขาอยากเปลี่ยนเนี่ยเขามีตัวเลือกหรือเปล่า
มันก็ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลง
เวลาเวลาที่ ใช่มันก็ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าคนที่อยากจะเปลี่ยนแปลงเนี่ย
อืม
ก็ไม่มีตัวเลือกให้เลือกนะคะ
อืม
นี่ก็คือแนวคิดแบบเดียวกับที่เกิดพรรคอนาคตใหม่ขึ้นมา ตอนนั้นเนี่ย คุณเชื่อไหมล่ะว่าพรรคอนาคตใหม่จะได้สสสักคนสองคนหลายคนไม่เชื่อด้วยซ้ำถูกไหมคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็เกิดขึ้นไม่ใช่เพราะอนาคตใหม่เก่งกล้าสามารถแต่เพราะว่าประชาชนรู้สึกอยากเปลี่ยนแปลงแล้วเขาต้องการทดลองตัวเลือกใหม่
ครับ อืม
ในการเลือกตั้งพัทยาก็เช่นเดียวกันนะคะช่อคิดว่าถ้ามัวแต่คิดว่าโอ๊ยส่งไปก็แพ้เนี่ยช่อคิดว่าเราเราเอ่อทรยศต่อประชาชนอะเราทำงานการเมืองเราบอกว่าเราต้องการการเปลี่ยนแปลง จะเปลี่ยนแปลงผ่านอะไรล่ะเราไม่ได้มีรถถังนี่คะจะได้รัฐประหารแล้วเปลี่ยนแปลงได้ถูกไหมคะเราจะเปลี่ยนแปลงได้ก็ต้องผ่านการเลือกตั้งถ้าได้รับเลือกตั้งเข้าไปเราก็จะเปลี่ยนแปลงได้เพราะเราเข้าไปมีอำนาจในการบริหารเมืองพัทยาถูกไหมคะถ้าเราบอกว่าเราอยากเปลี่ยนแปลงก็ต้องอาสาเอานโยบายของเราเอาคนของเราไปประกวดประขัน
ครับ อืม
ถ้าประชาชนเขาชอบเขาเชื่อเขาก็เลือกและนั่นคือช่องทางของการเปลี่ยนแปลงตามระบอบประชาธิปไตยและช่อเชื่อว่าคนพัทยาเนี่ยโดยเฉพาะอย่างที่บอกหลังจากสองปีที่ผ่านมาเจ็บปวดเหลือเกินกับสภาพเศรษฐกิจที่พังทลายแล้วก็ไม่ได้รับการเหลียวแลจากผู้ที่บริหารเมืองเท่าที่ควร
อืม ครับอืม
ช่อคิดว่าช่อคิดว่าคนที่ต้องการการเปลี่ยนแปลงมีเยอะแต่จะเยอะพอที่จะชนะและสร้างการเปลี่ยนแปลงได้จริงหรือไม่ช่อคิดว่าเรื่องนี้เป็นการทำงานหนักของเราว่าเราเอานโยบายเราเอาอุดมการณ์แนวคิดวิสัยทัศน์ของนายกของเราเนี่ยไปถึงประชาชนได้มากน้อยแค่ไหนถ้าเราทำงานหนักพอทำให้ประชาชนเชื่อถือได้มากพอว่าเราจะเป็น
อืม
agent of change เราจะเป็นผู้ที่สร้างการเปลี่ยนแปลงเนี่ยประชาชนก็จะตัดสินใจเลือกเรา
ครับ ครับ ทีนี้ตั้งแต่เลือกตั้งนายกอบจชลบุรีที่พ่ายแพ้ไปเนี่ย คุณช่อทางกลุ่มได้มีการไปวิเคราะห์ไหมครับว่า เอ๊ะ ผลจากการพ่ายแพ้ในครั้งนั้นมันเกิดจากอะไร แล้วจะนำมาแก้ไขหรือว่าสู้กันใหม่ในรอบนี้
อืม ค่ะอบจเนี่ยต้องยอมรับไม่ใช่เฉพาะที่ชลบุรีนะคะแต่ว่าเป็นอบจเนี่ยทุกที่ก็ก็ต้องพูดอย่างตรงไปตรงมาว่าเราไม่ได้รับชัยชนะในอบจที่เราส่งเลยนะคะด้วยเหตุผลหลักๆก็คือผู้สมัครของเราเนี่ยหน้าใหม่แล้วก็การเลือกตั้งอบจเนี่ยเลือกเป็นเขตจังหวัดหมายความว่าอะไรคะเวลาเราเลือกสสเนี่ยหนึ่งจังหวัดสสบางจังหวัดที่ใหญ่ๆเนี่ยกรุงเทพอย่างเงี้ยสสตั้งสามสิบคนถูกไหมคะ
อืม
จังหวัดใหญ่ๆในอีสานที่ประชากรเยอะๆเนี่ยสสสิบกว่าคนเป็นต้นในหนึ่งพื้นที่ของสสเนี่ยประชากรไม่ได้เยอะมากนะคะพอจะหาเสียงได้อย่างทั่วถึงแต่พอเป็นจังหวัดปุ๊บเนี่ย มันคือจังหวัดไหนก็มีนายกอบจคนเดียวถูกไหมคะจังหวัดที่มีคนสองแสนหรือจังหวัดที่มีคนสองล้านเนี่ยก็มีนายกอบจคนเดียวขนาดประชากรขนาดพื้นที่รวมถึงความทุรกันดารของพื้นที่เนี่ยมันทำให้การที่ผู้สมัครของเราเป็นคนหน้าใหม่ทั้งหมด
อืม
การเอาตัวเขาเอานโยบายเอาแนวคิดเอาวิสัยทัศน์ของผู้สมัครของเราของคณะก้าวหน้าไปให้ถึง ประชาชนเนี่ยมันก็ยากนะคะรวมถึงตอนนั้นพรรคอนาคตใหม่เพิ่งถูกยุบคณะก้าวหน้ามาทำงานการเมืองท้องถิ่นก็เป็นสนามแรกนะคะเราก็ยังไม่ได้มีประสบการณ์เพียงพอเราก็เรียนรู้จากความพ่ายแพ้ของเราว่าหลายๆอย่างที่เป็นเทคนิคที่เราใช้อย่างได้ผลในการรณรงค์หาเสียงในระดับชาติเนี่ยมันไม่สามารถใช้กับท้องถิ่นได้นะคะท้องถิ่นเนี่ย
อืม ครับ อืม
คนต้องการการสื่อสารที่ใกล้ชิดเป็นกันเองแล้วก็ได้พบปะจับไม้จับมือกับนายกที่เขาจะเลือกนะคะเพราะฉะนั้นด้วยเขตจังหวัดที่ใหญ่ด้วยความใหม่ของเราเนี่ยทำให้ตอนนั้นไม่ประสบความสำเร็จแต่ถึงแม้ว่าอบจชลบุรีจะพ่ายแพ้นะคะต้องบอกว่าคะแนนที่พัทยาไม่เลวเลย ไม่เลวเลยถ้าเพียงแต่ประชาชนยังคงเชื่อมั่นในคณะก้าวหน้าและผู้สมัครของเราพอๆกับสมัยที่เลือกอบจชลบุรี
อืม
อันนี้มีโอกาสชนะอันนี้ก็พูดในในเชิงเอ่อเรียกว่าอะไรดียุทธศาสตร์การเลือกตั้งละกัน
ครับ ครับ ทีนี้แคมเปญของเราที่วันนี้เราเปิดตัวมานะครับ ทวงคืนพัทยามาเป็นของทุกคน อยากให้อธิบายขยายความเมสเสจตรงนี้ที่อยากจะสื่อไปถึงคนพัทยาหน่อยครับ
ค่ะก็อย่างที่บอกไปนะคะยี่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ยพัทยาปกครองโดยตระกูลการเมืองตระกูลเดียวนะคะเป็นตระกูลผู้มีอิทธิพลซึ่งก็คุณออฟก็อ่านข่าวไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะคะแล้วมีการทะเลาะเบาะแว้งกันอะไรต่างๆมากมายนะคะช่อคิดว่าประชาชนทราบดีว่าการบริหารงานแบบนี้เนี่ย
อืม
ประชาชนไม่ได้ได้ประโยชน์นะคะพัทยาเป็นพัทยาที่ ผู้บริหารไม่ได้เห็นถึงความทุกข์ยากเดือดร้อนของคนพัทยาขยะที่เกาะล้านยังกองเป็นภูเขาเลากาถนนที่ Walking Street ยังถูกขุดซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนร้านค้าหลายร้านเจ๊งไปเพราะว่าหน้าร้านเขาขุดถนนทั้งปีทั้งชาติไม่หยุดไม่มีลูกค้ามากินก๋วยเตี๋ยวไม่มีลูกค้ามานั่งร้านเสริมสวยเพราะว่าไม่มีใครอยากมานั่งหน้าร้านที่ถูกขุดถนนอยู่ตลอดเวลาเป็นหลุมเป็นบ่อฝุ่นฟุ้งตลอดเวลาเอ่อพัทยามีโครงการก่อสร้างหลัก
อืม
หกเจ็ดร้อย ล้านที่ตอนนี้กลายเป็นอนุสาวรีย์ร้างเหมือนโฮปเวลของกรุงเทพมีท่าจอดเรือยอชที่ไม่เคยมีเรือยอชเข้ามาจอดเลยแม้แต่ลำเดียวมูลค่าหกร้อยกว่าล้านมีสนามกีฬามูลค่าสี่ร้อยล้านที่ไม่เคยมีใครเข้าไปใช้เล่นกีฬาเลยสักครั้งเดียวเพราะสร้างไม่เสร็จ นี่คือพัทยาที่ไม่เคยเห็นถึงความทุกข์ยากของประชาชนทั้งที่บริหารงานและก่อสร้างสิ่งต่างๆมากมายบนภาษีของประชาชน
ครับ
เพราะฉะนั้นสโลแกนของเราก็คือเรียบง่ายที่สุดทวงพัทยากลับคืนมาเป็นพัทยาของประชาชนพัทยาที่บริหาร
อืม
สองพัน ล้านต่อปีโดยเห็นความทุกข์ยากเดือดร้อนของประชาชนเป็นสำคัญนโยบายที่ง่ายที่สุดแต่คนพัทยาไม่เคยได้รับก็คือหยุดขุด
อืม
ถนนมันจะซ่อมอะไรกันทั้งปีทั้งชาติคือเป็นเป็นเมืองผู้รับเหมาอะค่ะคือต้องการสร้างหรือขุดอะไรบางอย่างอยู่ตลอดเวลาจนประชาชนที่เขาทำอาหารพัทยาเป็นเมืองเศรษฐกิจถูกไหมคะเป็นเมืองค้าขาย
ครับ ครับ ครับ
มันขายของไม่ได้คุณขุดถนนกันทั้งปีทั้งชาติมันจะขายของได้ยังไงคุณต้องจบการขุดเร็วที่สุดแค่นี้คนพัทยายังไม่เคยได้รับเลย
อืม
น้ำท่วมทุกปีปีละสามครั้ง
อืม
ทำไมไม่เกิดการแก้ไขชอบคิดว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ธรรมดาสามัญมากที่นายกเมืองพัทยาจะทำได้เพียงแต่เขาไม่ทำนายกพัทยาของคณะก้าวหน้าเข้าไปวันนี้คุณบ๊อบประกาศแล้วนโยบายแรกหยุดขุด
อืม ครับ
แน่นอนหยุดทันทีไม่ได้เพราะว่าที่ขุดไปแล้วมันก็ยังไม่เสร็จใช่ไหมคะหยุดขุดโดยเร็วที่สุดและ
<laughs> ครับๆ อา
เร่งฟื้นฟูเมืองรับนักท่องเที่ยวเพราะว่าเดี๋ยวโควิดก็จะเริ่มซานักท่องเที่ยวจะเริ่มกลับมาอีกครั้งถูกไหมคะตอนนี้จริงๆก็เริ่มมาแล้วนะคะนี่ช่ออยู่ที่พัทยาก็นักท่องเที่ยวต่างชาติมาแล้วนะคะเริ่มกลับมาแม้ว่าจะยังน้อยมากเมื่อเทียบกับสถานการณ์ปกติแต่ก็เริ่มกลับมาแล้วเพราะฉะนั้นพัทยาต้องทำเร็วที่สุดก็คือเร่งฟื้นฟูเมืองรับนักท่องเที่ยว
ครับ อืม
ประเทศอื่นเมืองอื่นที่เขาที่เขามีนายกที่มีวิสัยทัศน์เนี่ยเขาใช้สองปีที่ปิดรับนักท่องเที่ยวช่วงโควิดไม่มีใครเดินทางมาเนี่ยในการทำนุบำรุงเมืองให้สวยงามน่าเที่ยว
อืม
พอเปิดปุ๊บก็โอ้โหเป็นโฉมใหม่ของเมืองให้นักท่องเที่ยวเข้ามาใช่แต่พัทยานี่คือเละเละร้างและพังนะคะเพราะฉะนั้นนี่ก็คือสิ่งแรกที่เราต้องการทำให้กับพัทยา
Welcome เลย อืม ครับ ครับ ถ้าอย่างนั้นแล้วเมื่อกี้นี้เนี่ยที่คุณช่อบอกว่า เอ่อ เราจะทำเพื่อคนพัทยามากขึ้น โดยเฉพาะไอ้งบ สองพัน ล้านเนี่ย ซึ่งคุณกิตติศักดิ์เองก็ได้พูดเหมือนกันว่า เอ๊ะ ที่ผ่านมาเหมือนกับว่างบ สองพัน ล้านมันถูกเอาไปทำเพื่อรับนักท่องเที่ยว เพื่อรับการท่องเที่ยว แต่มองข้ามคนพัทยาจริงๆไป อันนี้ถ้าสมมุติว่าได้เป็นนายกเมืองพัทยาจริงๆ เราจะแบ่งสรรปันส่วนไอ้งบ สองพัน ล้านนี้ยังไงฮะ เพื่อจะ balance สองเรื่องนี้ครับ
คือจริงๆมันไม่ใช่ zero sum game เนาะมันไม่ใช่การเลือกว่าคุณจะเอานักท่องเที่ยวหรือคุณจะเอาคนพัทยาเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าถ้านักท่องเที่ยวเข้ามาคนพัทยาจำนวนมากที่เศรษฐกิจหมุนเวียนอยู่ได้ด้วยการท่องเที่ยวเนี่ยก็ได้รับประโยชน์ไม่ว่าจะโดยตรงหรือโดยอ้อมถูกไหมคะมันไม่ใช่แค่ธุรกิจบริการเนาะแต่ว่าพัทยามันหมุนเวียนคือเรียกว่าอะไรอ่ะมันชีวิตมันขับเคลื่อนไปด้วย
ครับ อืม ครับ
ภาคท่องเที่ยวและบริการอะนะคะในไม่ว่าจะโดยทางตรงหรือทางอ้อมคุณได้ประโยชน์จากสิ่งนั้นนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย นโยบายของเราไม่ใช่เลือกว่าจะเอาคนพัทยาหรือเอานักท่องเที่ยวแต่หมายความว่าอะไรหมายความว่าคุณเร่งฟื้นฟูการท่องเที่ยวเพื่อให้เศรษฐกิจพัทยากลับมาเดินได้อีกครั้งในขณะเดียวกันไม่ลืมที่จะดูแลคุณภาพชีวิตของคนพัทยาที่ไม่ใช่นักท่องเที่ยวด้วย
อืม อืม
นะคะพัฒนาการท่องเที่ยวฟื้นฟูแหล่งท่องเที่ยวหยุดการขุด สร้างบูรณะแลนด์มาร์คการท่องเที่ยวต่างๆให้สวยงามเหมาะสม ในขณะเดียวกันขยายโซนนิ่งของการเปิดธุรกิจที่เป็นรับนักท่องเที่ยวตอนนี้มันมีการจำกัดโซนนิ่งมันได้แค่เป็นส่วนๆนะคะทำให้สุดท้ายต้องมีการจ่ายส่วยอะไรกันมากมายผู้ประกอบการเดือดร้อนเพราะต้องจ่ายเงินเยอะมากเพื่อให้ประกอบธุรกิจได้เพราะว่ามันไม่มีการขยายโซนนิ่งใครอยากเปิดร้านก็ต้องยัดส่วยเอาก็จะต้องมีการปรับปรับผังเมืองขยายโซนนิ่งที่สำหรับทำธุรกิจรับนักท่องเที่ยวได้นะคะและในขณะเดียวกันคนที่เป็นเป็นคนจริงๆที่อาศัยอยู่ในพัทยาเราจะมีศูนย์ดูแลผู้สูงอายุ
ครับ อืม
เราจะมีการดูแล
ครับ
day care และ night care night care ที่เราภูมิใจมากทำไมต้องมี
อืม
night care day care เนี่ยทุกคนน่าจะเข้าใจเนาะพ่อแม่ไปทำงานกลางวันก็เอาลูกไปฝากไว้ที่ day care หรือศูนย์ศูนย์เด็กเล็กใช่ไหมคะแล้วเย็นก็มารับกลับปัญหาก็คือพัทยาเนี่ยมันมีเฉพาะ
ครับ
day care ไม่ได้เพราะว่าถ้าคุณทำงานภาคกลางคืนเนี่ยคุณเริ่มงานตอนเย็นแล้วเสร็จตอนตีสองเมื่อผับบาร์ธุรกิจบันเทิงต่างๆเลิกแล้วลูกคุณจะเอาไปไว้ไหนคุณต้องส่งกลับไปอยู่กับพ่อแม่ที่ต่างจังหวัดที่อีสานที่ภาคเหนือถูกไหมคะแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้อยู่พ่อแม่กับลูกก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันสิ่งที่เราอยากจะทำเพื่อเพื่อชีวิตของคนพัทยาก็คือทำให้สอดคล้องค่ะนอกจากมี
อืม
day care ที่เอาลูกหลานไปฝากไว้ได้
อืม
เมืองพัทยาจะต้องมี night care ตอนเย็นพ่อแม่กำลังจะไปทำงานเอาลูกเอาลูกไปฝากไว้เลิกงานตีสองสามารถไปรับกลับมาได้นี่ก็คือสิ่งที่เราต้องการที่จะดูแลชีวิตของคนพัทยาจริงๆไม่ไม่ทอดทิ้งการท่องเที่ยวเพราะมันคือกระเพาะอาหารมันคือกระเป๋าเงินของพัทยาในขณะเดียวกันไม่ทอดทิ้งชีวิตที่ต้องมีคุณภาพของคนพัทยาจริงๆมันไม่ต้องแลกกันค่ะมันสามารถที่จะเติบโตไปด้วยกันได้
อืม ครับ อืมๆ ครับ ครับ สุดท้ายนี้แล้วมีอะไรอยากจะฝากถึงชาวพัทยาที่อาจจะกำลังชมไลฟ์รายการของเราอยู่ในขณะนี้ครับ
ก็เหลือเวลาสองเดือนนะคะชอบคิดว่าเป็นสองเดือนที่คนพัทยาเนี่ยชอบเป็นคนกรุงเทพเนาะชอบก็ตื่นเต้นที่จะได้เลือกผู้ว่ามากคนพัทยาก็น่าจะตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกอยากจะได้รับการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆนะคะชอบคิดว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะจำความรู้สึกของตอนที่เลือกพรรคอนาคตใหม่ได้ตอนนั้นมันเป็นความรู้สึกแบบคล้ายๆกันนี่แหละค่ะความรู้สึกที่ว่าเราพอแล้วกับสิ่งที่เป็นอยู่และมันทำลายชีวิตทำลายอนาคตของเราเราอยากเปลี่ยนกล้าที่จะหวังถึงสิ่งใหม่ๆว่าประเทศไทยมันจะดีกว่าวันนี้ได้วันนี้ชอบคิดว่าคนพัทยาน่าจะกำลังรู้สึกแบบเดียวกันสิ่งต่างๆที่ผ่านมาตลอดสองปีมันมันเลวร้ายสุดๆนะคะแต่เราต้องอย่าลืม อย่ากลัวที่จะหวังว่าพัทยามันจะดีกว่าวันนี้ได้พัทยาจะมีสิ่งที่ ที่ดีกว่าที่เป็นอยู่เพราะว่าอะไรคะคุณคือเมืองพัทยาที่ประชากรแสนคนแต่มีงบ สองพัน ล้าน สองพัน ล้านนี้คือความเป็นไปได้ที่ใหญ่มากความเป็นไปได้ขนาด สองพัน ล้านมันสามารถทำให้ชีวิตคนพัทยาดีกว่านี้ได้นะคะอย่ากลัวที่จะหวัง กล้าที่จะฝันว่าพัทยาจะดีกว่าวันนี้และ เรามีคนที่จะร่วมหวังร่วมผลักดันพัทยาไปข้างหน้ากับเราแล้วคุณบ๊อบพร้อมที่จะเข้ามาทำให้พัทยาซึ่งก็เป็นบ้านเกิดของเขาเขาเป็นคนที่เกิดและโตที่พัทยาทำงานสร้างเนื้อสร้างตัวที่พัทยามาโดยตลอด
อืม
ทำให้บ้านของพวกคุณบ้านของพวกเราดีขึ้นเลือกคนที่จะเข้าไปสร้างการเปลี่ยนแปลงและทำ สองพัน ล้านบาทนี้ให้เกิดประโยชน์กับชีวิตคนพัทยามากที่สุดค่ะอนาคตของพัทยาอยู่ที่ปลายปากกาของพวกคุณในคูหาเลือกตั้งในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้ค่ะ
ครับผม วันนี้ขอบคุณคุณช่อนะครับ ขอบพระคุณนะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ